สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยเนาะ ข้อหนึ่งก็บอกว่าพ่อแบ่งเงินให้ลูกร้อยละยี่สิบห้าของเงินที่พ่อมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลูกจะได้รับเงินกี่บาท อ่ะเรามาดูคำว่าร้อยละยี่สิบห้าเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มีส่วนคือหนึ่งร้อยนะคะ และจากนั้นของของคือเครื่องหมายคูณ เราเอาคูณกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็คือเงินที่พ่อมีอยู่ก็จะได้เท่ากับเศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็จะได้เงินที่ลูกจะได้รับนะคะ อ่ะ มีศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัวสุดท้ายตัดกับศูนย์ตัวซ้ายตัวถัดไปตัดกัน ก็จะเหลือแค่ ยี่สิบห้าคูณสิบห้า ยี่สิบห้าคูณสิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้าคูณสิบห้า ได้เท่ากับ ยี่สิบห้าคูณสิบห้า ได้เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มีหน่วยเป็นบาท ลูกจะได้รับเงิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เราก็ตอบลูกจะได้รับเงิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปข้อถัดไป เดือนเมษายนแม่ขายมะม่วงได้เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วร้อยละยี่สิบ ถ้าเดือนมีนาคมแม่ขายมะม่วงได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เดือนเมษายนแม่ขายมะม่วงได้กี่กิโลกรัม อ่ะมาดู เราแปลงร้อยละให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน อ่ะ ร้อยละยี่สิบ ร้อยละยี่สิบ ทำเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ เศษยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย เขาบอกว่าแม่ค้าขายมะม่วงเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วแม่ค้าขายได้สองร้อยห้าสิบกิโล เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบก็คือคูณเศษ คูณร้อยละยี่สิบแปลงเป็นเศษส่วนได้ยี่สิบ เศษยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยมีศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัวที่หนึ่งตัดกัน ก็จะเหลือเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณสอง ก็จะยี่สิบห้าคูณสองได้เท่ากับห้าสิบ กิโลกรัม แปลว่า เดือนเมษายนเนี่ยแม่ค้าขายมะม่วงได้เพิ่มขึ้นห้าสิบกิโลกรัม แต่เดือนที่แล้วแม่ค้าขายได้ สองร้อยห้าสิบ ก็จะได้ เดือน เมษายน ขายได้ เดือนที่แล้วขายได้สองร้อยห้าสิบ เดือนนี้ขายเพิ่มขึ้นได้อีกห้าสิบกิโลเอามาบวกกัน ก็จะได้เป็นมะม่วงที่แม่ค้าขายได้ในเดือนเมษายนก็จะได้เท่ากับ สามร้อย กิโลกรัม เราก็ตอบว่าเดือนเมษายนแม่ค้า ขายมะม่วงได้สามร้อยกิโลกรัมนะคะ ถัดไป ข้อสามเขาบอกว่าฟิลออมเงินได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เก่งออมเงินได้น้อยกว่าฟิลร้อยละสิบห้า เก่งออมเงินได้กี่บาท เรามาแปลงร้อยละก่อน ร้อยละ สิบห้าทำเป็นเศษส่วนได้เท่ากับ สิบเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย เก่งออมเงินได้น้อยกว่าฟิลร้อยละสิบห้าใช่ไหมคะ แต่ฟิลออมเงินได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็เอา เจ็ดพันห้าร้อย คูณร้อยละสิบห้าคือสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ตัดศูนย์ ก็จะได้ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า คูณสิบห้า เจ็ดสิบห้าคูณสิบห้าได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แปลว่าเก่งเนี่ยออมเงินได้น้อยกว่าฟิล หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เราอยากรู้ว่าเก่งออมเงินได้เท่าไหร่ เราก็เอาเงินที่ฟิลออมได้ลบกับ เงินที่ออมได้น้อยกว่าฟิลก็จะได้เป็นเงินของเก่ง ดังนั้น เก่ง ออม เงิน ได้ คำว่าน้อยกว่าเนี่ย มันก็จะมาลบกันนะคะ ก็จะได้ เจ็ดพันห้าร้อย ลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เท่ากับ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่าเก่งออมเงินได้ เก่งออมเงินได้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท บาทนะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ นักเรียนลองไปทำกันดูเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ